รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เจอกับผมนะครับเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์และเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยครับ วันนี้ทีเด็ดเมืองไทยที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ใช้คำว่าเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวดีกว่า เพราะว่าเราจะสามารถสำรวจได้หลากหลายสถานที่เลยนะครับ เส้นทางการท่องเที่ยวนี้นะครับผมเป็นการตามรอยครับ ตามรอยการเสด็จประพาสของพระพุทธเจ้าหลวงนะครับนั่นคือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เส้นทางนี้เกิดขึ้นในช่วงที่สมัยพระองค์ครับอยากจะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ครับเพื่อที่จะไปสำรวจทุกข์และก็สุขของประชาชนราษฎรของพระองค์นั่นเอง ซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะผ่านสถานที่สำคัญเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดตลาดแล้วก็อื่น ๆ ที่น่าสนใจในรายละเอียดเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับกับวันนี้ในช่วงทีเด็ดเมืองไทยเสน่ห์เมืองแปดริ้วกับตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงนะครับแต่ว่าช่วงแรกครับไปดูเรื่องราวของอาชีพกันก่อนดีกว่าคุณเอฟธัญนพรอพร้อมอยู่แล้วกับทีเด็ดอาชีพครับ
ช่วงไอเดียไอดู
You're the twinkle in my eye. Show me what's beneath the sky. Across the landscape far and wide. Time stops when you're by my side. Dear, dear you.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกับผมนะครับ เอฟ ธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดอาชีพไอเดียไอดูนั่นเองครับวันนี้นะฮะผมก็ยังคงพักผ่อนอยู่ที่เรนโบว์อโรคยาโฮลิสติกคลินิกจังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอาชีพการทำกระเป๋าครับซึ่งผมเนี่ยได้โจทย์จากคุณแม่ผมนะฮะว่าให้หากระเป๋าจ่ายตลาดสักใบหนึ่งและกระเป๋าใบนี้นะฮะจะต้องมีคุณสมบัติที่หนึ่งนะครับจะต้องใส่ของสดได้เปียกน้ำได้มีความทนทานนะครับและที่สำคัญที่สุดต้องมีความสวยงามเพราะว่าคุณแม่ผมเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่แฟชั่นนะเอาละครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูอาชีพการทำกระเป๋าสานครับซึ่งเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากพลาสติกฮะเดี๋ยวเราไปดูไปต่อยอดกันครับว่าเขาสานกันยังไงมีขั้นตอนการทำอย่างไรในช่วงทีเด็ดอาชีพไอเดียไอดูครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคุณป้ามาลีนะครับและสมาชิกกลุ่มแม่บ้านบางเตยงานดอกไม้ประดิษฐ์แล้วละครับสวัสดีครับคุณป้าครับคุณป้าครับถามก่อนเลยนะฮะว่ามารวมกลุ่มกันทำกระเป๋าได้ไงครับ
ทำดอกไม้ประดิษฐ์มาก่อน แล้วก็มาเริ่มทำดอกไอ้สารตะกร้าแค่สองปีเอง งานเนี่ยคือมันท้องตลาดเขายอมรับว่าเออมันก็
อ๋อ
ดี
ตอนนี้นะฮะแบบกระเป๋าที่คุณป้าทำขึ้นมาแบบไหนนี่ขายดีที่สุดครับคุณป้า
ก็เป็นพวกจ่ายตลาดบางอย่างนี้มันก็ใช้ได้อ่า
อ่านี่ คุณแม่ผมอยากได้อยู่ดีแต่ตลาดแบบนี้นะ
จ้ะจ้ะจ่ายตลาด
แล้วก็มีการนำวัสดุอย่างอื่นมาผสมผสานเพิ่มมูลค่าด้วยนะ
ใช่
นะครับ
ที่ที่เราหูเราก็เอาอาหารที่มันดูจุดเด่นว่าเออมันถือแล้วมันก็ดูดีอะไรเนี่ยเราก็จะทำเป็นกระเป๋ากระพายเล็กๆจะมีอะไรอย่าง
ครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับทางกลุ่มเนี่ยนำผลิตภัณฑ์กระเป๋านะครับหรือว่าจะเป็นดอกไม้ก็ดีนำไปวางตลาดหรือว่าไปวางขายที่ไหนบ้างครับ
งานท้องตลาดก็ยังเรายังไม่ได้ถึงกับ
ครับ
มีมากมายใช่ไหมบางทีมันเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ
ฮะ
บางครั้งที่อำเภอเขาส่งเสริมตอนนี้ป้าก็ไปไว้ที่งานวัดหลวงพ่อก็จะมีงานเขาทีเขาขนไปป้าก็เออมันมีน้อยก็เออไม่เป็นไรนะถ่ายไปมันก็ด้วย
ครับ แบบนี้มีรางวัลอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างไหมครับคุณป้าครับ
ก็สามดาวของ
โอท็อป
โอท็อป
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูอยู่นะคุณป้าครับและสนใจอยากจะมาเรียนมารวมกลุ่มกันนะครับตอนนี้ทางกลุ่มของคุณป้ามีสอนไหมฮะ
นี่ธรรมดาป้าก็เป็น
ครับผม
วิทยากรของกศนเหมือนกลุ่มเนี่ยกลุ่มอย่างบางเตยอำเภอเมืองอะไรเงี้ยอบตอะไรเงี้ยกศนก็ให้ป้าไปสอน
ครับ ครับ ปิดท้ายนะฮะอยากให้คุณป้ามาลีเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนนะฮะของสมาชิกสาวๆทุกคนตรงนี้ฝากข้อคิดถึงคุณผู้ชมหน่อยครับถึงข้อคิดในการประกอบอาชีพนะครับหรือว่าแนวทางนะครับหากว่าคุณผู้ชมดูอยู่สนใจอยากจะมาลองสานกระเป๋าแบบนี้เชิญครับ
ก็มาติดต่อที่ป้ามาลีได้เลยค่ะที่ที่กลุ่มแม่บ้านบางเตยเนี่ยค่ะเพราะว่าเราจะ สอนให้โดยไม่ไม่อีนี่เลยไม่หวงวิชาเลยค่ะเพราะว่า
ครับ ไม่หวงวิชา ครับผม
ของของเรานี่คือเราก็ไปสอนของกศนประจำอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ไปถ่ายทอดให้ทุกอำเภอสอนก็เราไปถึงอำเภอบางตะเคียนอำเภอแอเมืองเขตเนี่ยป้าก็
ครับผมไปทั่วเลยว่างั้นเถอะฮะ
ไปทั่วเลยเพราะว่าเขาเชิญเราไปที่ไหนเราก็ไป
ครับ
สอนของกศนค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณป้ามากๆนะครับที่มาแนะนำอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าแหมคือถึงแม้เราจะเกษียณอายุแล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่หยุดนิ่งเราขยันก็สามารถทำมาหากินมีอาชีพเสริมได้นะฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับคุณป้าครับ
จ้ะ จ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับทีเด็ดอาชีพที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่เกิดจากไอเดียล้วนๆเลยนะคุณผู้ชมจากเส้นพลาสติกแบบนี้นะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปก็จะออกมาเป็นกระเป๋าที่สวยงามแบบนี้แหละครับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อในช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับผม
ช่วงเสน่ห์เมืองแปดริ้ว
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ฉะเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
ขอบคุณ เอฟ นะครับกับอาชีพเด็ดๆที่นำมาฝากกันมาถึงช่วงของเอิร์ธกันบ้างนะครับกับทีเด็ดเมืองไทยและเสน่ห์เมืองแปดริ้วครับจริงๆแล้วฉะเชิงเทรามีเสน่ห์หลากหลายด้านเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าณปัจจุบันมีอีกหนึ่งวิธีการท่องเที่ยวที่ในทริปเดียวครับเราสามารถสัมผัสกับทุกมนต์เสน่ห์ของเมืองแปดริ้วนั่นคือการเที่ยวแบบตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงในรายละเอียดนะครับคุยกับแขกรับเชิญของเราครับว่าที่ร้อยตรีไพศาลพงศิริไพศาลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆฉะเชิงเทรานี่ถือว่าเป็นเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ เพราะว่าฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นเมืองที่มีมรดกแห่งลุ่มน้ำ
ครับ
ซึ่งตามลุ่มน้ำต่างๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าที่ไหนที่มีลุ่มน้ำที่นั่นเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ครับ เป็นสายน้ำแห่งความอุดมสมบูรณ์
ครับ
พอมีความอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะมีชาวบ้านประชาชนต่างๆ ไปตั้งถิ่นฐานกันอยู่ ก็จะมีเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามา
เพราะจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยในบ้านเราก็คือวิธีการเดินทาง
ครับ ครับ
ทางหลักก็คือทางน้ำนี่แหละ
ทางน้ำนี่แหละครับใช่ครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีการแสดงท้องถิ่นต่างๆด้วย
ถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะอย่างที่เกริ่นไว้นั่นคือการท่องเที่ยวตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงถือเป็นวิธีการท่องเที่ยวที่สามารถสัมผัสมนต์เสน่ห์ฉะเชิงเทราได้ครบในทริปเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับ จากสถิติของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เราได้ศึกษาสำรวจมา ซึ่งลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นคนไทยเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
และต่อมาก็จะเป็นจีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ฮ่องกง ซึ่งที่เขาเข้ามาดูเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นลูกค้าที่เป็นกรุงเทพปริมณฑล พวกนี้จะถวิลหาอดีต เพราะเขาเคยอยู่กับในบริเวณที่กรุงเทพที่มีท้องนา
อ๋อ
มีสายน้ำ แล้วก็มีต้นข้าวความอุดมสมบูรณ์
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้
มีแต่ตึกรามบ้านช่องมีแต่รถติดมีแต่
ใช่
บี ที เอส อะไรอย่างนี้
ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ เย็นๆก็น่าจะมาหาถวิลหาอดีต ฉะเชิงเทราเรามีให้ครบ
การจะได้มาดูเรื่องแบบว่าอาคารบ้านเรือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมงั้นขอขอถามย้อนแบบนี้ครับว่าตั้งแต่ตอนที่สมัยที่พระพุทธเจ้าหลวง เสด็จประพาสซึ่งในแต่ละสถานที่ที่พระองค์เสด็จผ่านรวมถึงจริงๆใช้คำว่าเสด็จแวะในสมัยก่อนณปัจจุบันก็ยังคงสวยงามมีที่ไหนบ้างครับ
ก็มีหลายที่ด้วยกันนะครับ อย่างเช่นที่สี่แยก ท่าไข่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่พระองค์ท่านเสด็จมา จากนั้นในบริเวณใกล้เคียงกันก็ยังมีกำแพงเมืองเก่า
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วในที่อย่างอย่างที่สี่แยกท่าไข่ณปัจจุบันก็กลายเป็นเหมือนตลาดน้ำหนึ่งที่เหมือนกันเนอะตลาดนครเนื่องเขต
ใช่ครับ ใช่ครับมีความสำคัญมาก
ครับผม
และทุกวันนี้ก็ยังมีการจัดตลาดน้ำในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ด้วยจุดต่อมาเนี่ยก็คือกำแพงเมือง
ครับ
ซึ่งกำแพงเมืองนี้เป็นกำแพงเมืองเก่าที่ก่อสร้างตั้งแต่สมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
แล้วก็ยังใช้ป้องกันเมืองในคราวสบถมีการทำ กบฏอั้งยี่
ซึ่งถ้าพูดถึงจริงๆในตัวกำแพงเมืองนะปัจจุบันคนรุ่นใหม่ถ้าจะเที่ยวตามรอยก็คือได้ไปซึมซับประวัติศาสตร์
ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยครับ
อ๋อ ครับผม
จากนั้นก็จะมีศาลาว่าการ
ครับ
ของเทศาภิบาลมณฑลซึ่งปกครองอย่างที่เราว่าไว้ถึงถึงสี่เมืองด้วยกันก็คือปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราและก็พนมสารคามครับผม
ครับ ปัจจุบันคืออะไรครับ
ปัจจุบันนี้ก็คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับแล้วก็ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือถนนพาณิชย์นี่แหละครับถนนพาณิชย์นี้จะประกอบด้วยอาคารเป็นอาคารตึกเก่า
ถนนพาณิชย์ ครับ
ต่างๆแล้วตลอดสายนี้ก็จะมีร้านค้าต่างๆที่เปิดไว้เป็นจำนวนมากกว่าสามสิบล้านจะเป็นเรื่องของการขายยาสมุนไพรเรื่องของคุณหมอรักษาฟันรักษาต่างๆรวมแล้วเนี่ยตกประมาณสามสิบกว่าแห่งเชียวครับเราเรียกว่าถนนสายคุณหมอครับผม
อืม อ๋อเหรอครับหมายถึงว่าแบบก็คือถนนทั้งเส้นนั้น
ครับ ทั้งเส้นครับ
เป็นเรื่องราวของการดูแลตัวเองการรักษาสุขภาพอะไรทั้งนั้นเลย
ถนนสายสุขภาพเลยครับ
แล้วปัจจุบันล่ะครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ครับยังสามารถที่จะมารำลึกอดีตได้อยู่ครับแล้วไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือศาลครับ
ครับผม
ศาลเก่าตรงนี้เนี่ย รัชกาลที่แปด พระพุทธเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดและพระน้องยาเธอคือรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้ทรงเสด็จมาแล้วก็ทรงขึ้นเป็นประธานประธานศาลพิพากษาอยู่ที่นี่ด้วยในในครั้งหนึ่งในอดีตที่ผ่านมา
ครับ อ๋อ ครับ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นอาคารของพุทธสมาคมแล้วครับถือว่าเรามีพระเจ้าแผ่นดินถึงสองพระองค์ขึ้นบัลลังก์พร้อมกันที่นี่นะ
เป็นความพิเศษแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นไฮไลท์ประวัติศาสตร์
ครับผม
ของเมืองฉะเชิงเทราเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
ครับผมนะครับเรียกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้านับจริงๆนะแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวถ้าอยากจะเที่ยวตามรอยพระองค์ท่านยังมีอีกหลากหลาย
มาเที่ยว
วัดวาอารามอะไรพวกนี้อีกเยอะเลย
ใช่ครับมาที่เดียวมีครบครับ
มีครบเลยครับผมนะครับปิดท้ายครับผมนะครับต้องรบกวนท่านเรียนเชิญชวนครับนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้เป็นคุณผู้ชมนั่งดูอยู่แล้วแบบโอ้โหน่าสนใจมากอยากมาเที่ยวมากเรียนเชิญครับ
ก็ขอเชิญชวนนะครับว่ามาเที่ยวฉะเชิงเทรามาได้ทุกอาทิตย์ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์มาได้ตลอดครับแล้วที่สำคัญที่สุดในวันที่ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นี้เรายังได้จัดกิจกรรมย้อนรอยตลาด
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสาม ปีของตลาดคลองสวนซึ่งจะมีกิจกรรมหลากหลายมากมายแล้วก็จะได้เผยแพร่ให้ชมเป็นระยะระยะไปนะครับ
อ๋อ ครับผมนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแต่ละตลาดมีมนต์เสน่ห์แตกต่างกันครับแต่ว่าถ้าอยากจะมาสัมผัสตลาดที่มีมนต์เสน่ห์แบบไม่เหมือนที่ไหนต้องมาที่ตลาดคลองสวนแล้วก็รวมถึงมาท่องเที่ยวแบบตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณอยู่ในทีเด็ดเมืองไทยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือว่าเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ดีและมีคุณค่านะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วล่ะค่ะว่า ความพอเพียงนั้นคือรากฐานของความสุขในสังคมค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ได้นำเอาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาปฏิบัติแล้วก็ปรับใช้ ซึ่งทางจังหวัดได้มีการทำศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น ที่บ้านหลุมมะขามตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวค่ะ ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงที่น่าสนใจค่ะ มีการส่งเสริมให้คนในชุมชนดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับชุมชน จนเกิดเป็นยุทธศาสตร์ ห้า รู้ นั่นก็คือ รู้จักตนเอง รู้ปัญหา รู้ทรัพยากร รู้การจัดการ และรู้การวางแผนค่ะ นอกจากนี้นะคะทางศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยังมีการให้ความรู้กับชาวบ้าน ในการทำเกษตรแบบพอเพียง โดยการปลูกพืชที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ รวมถึงมีการรวมกลุ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้จากภายในชุมชน ไว้จำหน่ายให้กับชาวบ้าน รวมไปถึงผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะคะนับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบพอเพียงที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้แวะเวียนมาสัมผัสที่นี่ รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้ แล้วก็ได้แนวทางการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดโอกามิตัวจริงชัดเจน
มาถึงช่วงทีเด็ดกทมครับผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องเด็ดจริงๆ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนยุคใหม่ด้วยนะครับเพราะต้องยอมรับครับว่าวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ไม่อยากเข้างานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นแล้วก็เป็นออฟฟิศประจำอย่างเดียว อยากเป็นเจ้านายของตัวเองบ้างนะครับอยากทำงานฟรีแลนซ์คืออิสระครับผมนะครับแต่ทีนี้เขาจะทำงานที่ไหน วันนี้จะพามาดูครับว่าเขารวมตัวกันอยู่ที่นี่คุยกับผู้บริหารของที่นี่เลยครับคุณชาญเจริญพันธ์ผู้บริหารของ Hubba Thailand สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งั้นทำความเข้าใจกันก่อนว่า Hubba Thailand คืออะไร
ฮับบ้านะครับด้วยชื่อเนี่ยก็คือฮับก็คือจุดศูนย์รวมใช่ไหมครับแล้ว
ครับ
บ้านี่คือตรงตัวครับคือบ้า เป็นที่มาของคือจุดศูนย์รวมของคนบ้า
อือฮึ
นะครับคนที่ใช้ชีวิตไม่ไปตามระบบของสิ่งที่มันเป็นอยู่ก็คือเป็นสายฟรีแลนซ์นี่แหละครับ
อืมทีนี้คนที่จะเข้ามาใช้งานของ
นั่นแหละครับ
Hubba นี่ต้องยังไงบ้างเอ่ย
ก็ใครก็ได้ครับเราขอให้เป็นคนที่เป็นมืออาชีพทำงานจริงๆ
อือฮึ
นะครับแล้วก็เข้ามาทำอะไรของตัวเองได้เข้ามาซื้อ member รายวันรายอาทิตย์รายเดือน
อือฮึ
เอาคอมไปตะวางบนโต๊ะนั่งที่ไหนก็ได้เสียบปลั๊กทำงานได้ทันทีเลยครับ
จริงๆมันใช้คำว่าอะไรอ่ะเป็น เป็นที่ทำงานของของคนฟรีแลนซ์โอ้มันหาคำจำกัดความเป็นภาษาไทยยากเนอะ
น่าจะเป็นที่ทำงานที่แชร์ร่วมกัน
อือหือ
นะครับเลยเมืองนอกเขาเรียกว่า co-working space
อ่าใช้คำนี้ได้เลยนะครับผมกำลังจะถามแบบนี้ครับว่าแล้ว
ใช่ครับ
co-working space เนี่ยในบ้านเราถือว่าที่นี่เป็นที่แรกหรือเปล่า
อ่าที่นี่ถือว่าเป็นที่แรกที่มีอ่าส่วนของ community เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อือหือ
นะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยจริงๆร้านกาแฟก็ถือเป็น co-working ได้เพราะใครมาทำงานก็ได้แต่ว่าคนที่นั่งที่นั่นน่ะไม่รู้จักกัน
ครับ อือหือ
ไม่มีการกินข้าวด้วยกัน interact กันช่วยเหลือกันเป็นเพื่อนกันแต่ที่เนี่ย member ที่เนี่ยจะรู้จักกันหมดเพราะฉะนั้นก็จะมีการช่วยกันทำงานมีปัญหาก็ปรึกษากันทุกคนจะรู้ว่าแต่ละคนมีความรู้ด้านไหนมีประสบการณ์ด้านไหนแล้วก็ช่วยให้ชีวิตการทำงานของแต่ละคนเนี่ยมีความสุขมากขึ้น
อือหือ ดีไม่ดีกลายเป็นจุดเชื่อมโยงทางธุรกิจให้เขาได้เนอะคนหนึงเขียนโปรแกรมได้คนหนึงกำลังจะทำร้านใหม่คนหนึงออกแบบ
ใช่ครับ
packaging ได้อีกคนนึงออกแบบหน้าร้านได้รวมกันเปิดร้านได้เลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ที่นี่ก็จะมีธุรกิจที่เกิดจาก
อืม
member มาพูดคุยกันรู้จักกันแล้วก็มีความชอบอะไรตรงกันแล้วออกไปทำอะไรด้วยกันหลายเคสเหมือนกัน
อือหือ ครับผมนะครับแบ่งเป็นโซนยังไงบ้างครับ
นะครับ เอ่อเราไม่ได้แบ่งเป็นโซนอะไรมากครับเราจะมี hot desk
อือหือ
ก็คือ คุณนั่งมาที่ไหนก็ได้ตรงไหนว่างนั่งได้เลยตามใจชอบแล้วก็จะมีโซนที่เป็น
อือหือ
quiet zone ก็คือถ้าอยากจะเงียบๆก็ขึ้นไป
อือหือ
นั่งทำงานเงียบๆหน่อยคนจะไม่พลุกพล่าน
ครับ
แล้วถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเริ่มต้นธุรกิจแล้วธุรกิจเติบโตมีทีมงาน สองสาม คนขึ้นไปแล้วเราก็จะมี private office เล็กๆให้คุณเช่าพื้นที่ส่วนตัวเพิ่มได้อีก
อืม
นะครับเผื่อต้องมีการเก็บเอกสารอะไรพวกนี้หรือคุยอะไรที่เป็นเรื่องภายในความลับ
เป็นมินิออฟฟิศ
มินิออฟฟิศจริงๆครับนั่งประมาณได้
อือหือ
สามสี่ คน
ห้องประชุมเหรอครับ
ห้องประชุมก็เรามีให้ตั้งแต่ไซส์เล็กประมาณ สี่ถึงหก คนแล้วก็มีตั้งแต่ไซส์ใหญ่ ยี่สิบ คนก็ใช้ได้เหมือนกัน
ครับผม Facility อื่นๆที่เราเตรียมไว้ให้เขาล่ะครับ
นะครับ ก็มีหมดครับเครื่องสแกนเนอร์แฟกซ์ปรินเตอร์
อือหือ
นะครับอินเทอร์เน็ตแน่นอนคือเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด โต๊ะนั่งทำงานที่สบายปลั๊กที่มีทุกที่นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือเรามี เพื่อนให้ด้วยเรามีสังคมให้ด้วย
อืม บอกว่ามีการจัดกิจกรรมเยอะแยะเลย
ใช่ครับนอกเหนือจากที่ทำงานเราก็จะมีกิจกรรม networking event ให้คนมารู้จักกันใช่ไหมครับมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีเวิร์กช็อป
อือหือ
เพื่อจะเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า skill set นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์
อือหือ
ด้าน programming หรือว่าทางด้านธุรกิจเองก็ตามเพื่อให้
อืม
คนพวกนี้เอาไปใช้ได้ทันทีเลย
ครับผมนะครับโยงย้อนกลับไปบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆมาจากเรื่องของ Social Network หรือยังไง
อ่าน่าจะเป็นของเรื่อง connection ครับเพราะว่า
อือฮึ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจคือ connection ใช่ไหมครับที่เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่คุณมา connect กับคนที่กำลังจะทำอะไร ที่จะเปลี่ยนโลกได้เหมือนกัน
ก็พูดเปรียบเหมือนแบบคล้ายๆ Facebook หรืออะไรเงี้ยประมาณนี้อย่างนั้นนะประมาณนึง
ใช่ครับเฟซบุ๊ก Instagram อะไรพวกนี้มีคนทำอะไรอย่างนี้คล้ายๆกันอยู่ที่นี่หลายคน
อือหือ
นะครับ แล้วก็เราจะเห็นเขาตั้งแต่จุดที่เขาเริ่มมีไอเดีย แล้วก็เติบโตไปเป็นมี Product แล้วเป็น Business แล้วทีมก็ใหญ่ขึ้นเป็นอย่างนั้น
ครับผม ครับผมนะครับอ่างั้นฝากปิดท้ายดีกว่านะครับเผื่อคุณผู้ชมแบบอยากลองมาแวะเวียน
อ่าได้ครับ ถ้าสนใจนะครับ ลองแวะเข้ามาชมได้ครับบ้านนะครับที่เอกมัยซอยสี่นะครับ เข้ามากลางซอยได้เลยอยู่ตรงสี่แยกกลางซอย แล้วเราเปิดทุกวันมาได้เสมอ
ครับ เรียกว่าเป็นไอเดียเด็ดๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทีเด็ดของกทมอย่างแท้จริงขอบพระคุณมากครับคุณแชมป์ครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วครับฝากทิ้งท้ายกันไว้นะครับสำหรับแฟนๆรายการครับอย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์แฟนเพจนะครับของทีเด็ดเมืองไทยเรามีหนังสือน่าอ่านมีความรู้ดีๆจากสำนักพิมพ์โรสแมรี่รอส่งให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านเลยนะครับอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมก็ได้นะครับว่ามีเรื่องราวเด็ดๆที่มุมไหนอำเภอไหนของเมืองไทยเราจะได้ไปถ่ายทำแล้วก็มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมคนอื่นด้วยนะครับขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก สิบห้า March ครับแล้วก็สถานที่ถ่ายทำนะครับริมแม่น้ำบางปะกงความสดชื่นแบบนี้นะครับมาสัมผัสกันได้นะครับที่ Rainbow อโรคยา Holistic Clinic นั่นเองลาไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยสวัสดีครับ
Hey girl. Yep, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please. I know. Uh-huh.